ห้า วิธีทำให้คุณรวยเร็วขึ้นเป็นเท่าตัว หนึ่ง อย่ายึดติดกับความสบาย ไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่อยากทำอะไรใหม่ๆ ชีวิตเราเท่านี้ก็ดีแล้ว ได้เท่านี้ก็ดีแล้ว อย่ายึดติดกับความสบาย อย่ายึดติดอยู่กับ comfort zone ที่คุณรู้สึกปลอดภัย เมื่อไหร่ที่คุณเป็นหนึ่งคนที่ยึดติดกับความสบาย คุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ฝึกทักษะใหม่ๆ ที่จะนำพาคุณไปสร้างความสำเร็จความร่ำรวยให้กับตัวคุณ คุณจึงต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ยึดติดกับความสบาย กล้าก้าวออกจาก comfort zone ของคุณ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไปทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและรวยได้เร็ว สอง หาทางเพิ่มรายได้ วันนี้การที่คุณมีรายได้จากช่องทางเดียว ชีวิตของคุณไม่ปลอดภัยแน่นอน เพราะเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาเกิดวิกฤตกับรายได้ของคุณ คุณจะไปต่อไม่ได้ คุณจึงต้องหาช่องทางของการสร้างรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง คุณต้องไปหาความรู้ไปฝึกทักษะในการสร้างรายได้เพิ่ม ในการหารายได้เพิ่ม เพื่อทำให้คุณมีรายได้จากหลายช่องทาง มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยเร็ว และทำให้ชีวิตของคุณปลอดภัยมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้มีรายได้จากช่องทางเดียว สาม เลือกรวยให้ถูกที่ถูกทาง เพราะถ้าวันนี้คุณเลือกวิธีรวยไม่ถูกที่ไม่ถูกทาง มันจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ และสร้างความร่ำรวยให้กับคุณไม่ได้ วันนี้คุณว่าคนที่ซื้อรถกับคนที่สร้างรถขาย ใครรวยกว่ากัน คนที่ซื้อบ้านกับคนที่สร้างบ้านขาย ใครรวยกว่ากัน คุณต้องออกมาเป็นผู้สร้างออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณต้องสร้างสินค้าคุณเอง สร้างธุรกิจของคุณเอง เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้สร้างและคุณมีธุรกิจเป็นของคุณเอง มันจะทำให้คุณรวยเร็ว สี่ ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ขนาดของเป้าหมายมันจะทำให้คุณรวยเร็ว ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายแค่พอมีกิน พอมีอยู่ พอมีใช้ คุณจะไม่รวย เพราะคุณจะลงมือทำแค่ให้ตัวคุณอยู่รอดได้เท่านั้น แต่ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณต้องการอยากจะมีรายได้เดือนละล้าน มีเงินร้อยล้าน คุณจะเรียนรู้มากกว่าเดิม คุณจะลงมือทำมากกว่าเดิม เพื่อทำให้ตัวคุณเก่งขึ้น และทำให้คุณร่ำรวยไปถึงเป้าหมายอย่างที่คุณต้องการ ห้า ทำทันที ทำทั้งที่ยังไม่พร้อม เพราะถ้าวันนี้คุณมีไอเดีย คุณมีความคิดที่คุณอยากจะลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับตัวคุณ แล้วคุณไม่ลงมือทำทันที เดี๋ยวคุณจะลืมและไม่ได้ทำมัน ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะทำให้ตัวเองร่ำรวยและประสบความสำเร็จ คุณต้องทำทันที ทำทั้งที่ยังไม่พร้อม เมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำทันที ทำทั้งที่ยังไม่พร้อม มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องเรียนรู้อะไรต่อ คุณต้องพัฒนาทักษะอะไรต่อ เพื่อทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น ทำให้คุณร่ำรวยขึ้น นี่คือ ห้า วิธีที่ทำให้คุณรวยเร็วขึ้นเป็นเท่าตัว เอาไปลงมือทำกันนะครับ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอน